ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมแฟนเพจโอปอพารวยเพจจริงปอพารวยเพจจริงนะครับเนาะครับวันนี้เรามีสายด่วนนะครับผมจาก อาจารย์นิคมนะครับหรือว่าเลขเชือกผูกคอนะครับ เอฟ ซี ครับ หลังจากที่เราทำพิธีไปหนึ่งรอบแล้วนะครับผมอาจารย์ไปย้ำอีกตอนกลางคืนนะฮะครับจะเป็นตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมรับฟังพร้อมๆกันนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หลังจากเมื่อคืนคืนวันพระนะครับผมอาจารย์ก็ได้ทำพิธีนะครับครับจะเป็นตัวไหนจะตรงกันกับที่เราทำรอบแรกไหมนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมารับชมไปพร้อมๆกันเดี๋ยวฟังจากปากอาจารย์เลยดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวมารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับครับ
อ่าอ่า
ครับ อาจารย์ทำอะไรอยู่ครับผมสะดวกไหมครับผม
เดิน ไปเข้าน้ำมา
โอ้
อ๋อ
ยเดินเข้าห้องน้ำ
ค่ะ
โอ้ย ครับหลังจากหลังจากที่เราทำพิธีขอเชือกตอนกลางวันเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า อ่า
ฝันดีบ่เนาะค่ะปู่
ฝันดีไหมครับอาจารย์ครับ
เห็นตาเขาบ่ปู่
โอ้ยมันทำกลาง ฝันยังไม่ฝันหรอกแต่ว่ามันทำกลาง วันยังไม่มั่นใจ
โอ้แสดงว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เหรอครับผมตอนตอนกลางวันเนี่ยครับ
กลางวันเนี่ยมัน ไม่ชัดมันบังนะ
โอ้
บังตัวหนึ่งไม่มั่นใจ แต่สองตัวมันก็ชัดอยู่นะแต่ว่า
อืม
สามตัวมันไม่มั่นใจ
สองตัวนี่ชัด
แต่ว่าทำคืนนี้แหละ นี่ทำคืนนี้แหละ
อ๋ออาจารย์จะทำคืนนี้เหรอครับ
ทำคืนนี้นี่ไอ้ ทำคืนนี้
เอ้าเมื่อคืนวันพระอาจารย์ไม่ได้ทำเหรอครับ
พอถามเขาจะเขาจะวัดอยู่มันเหมือนกันไหมเนี่ยทุกเทียทุกครั้งทุกครั้งก็ทำวัดเป็นสามทีแหละ มันเหมือนกันไหมนะ
อ๋อเชือกเส้นหนึ่งอาจารย์ทำสามรอบเหรอครับผม
ก็ทำนะนี่ทำอ่ะทำครั้งหนึ่งให้ทำรอบให้มันให้เหมือนกันไหมนะมันเหมือนกันไหม
อ๋อว่า ว่าย้ำมันจะตรงกันไหมใช่ไหมครับ
เข้าเหมือนกันไหมถ้าเข้าเหมือนกันก็เหมือนเมื่อก่อนเขาโอเค
อ๋อจะทำย้ำ
อ๋อ
อืม
บัดนี้
อาจารย์ทำมาสองแล้วใช่ไหมย้ำย้ำมาสองรอบแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
อ่างั้นนี่ก็รอบที่สองที่สามเนี่ย
ยังยังเหมือนกันไหมครับผมย้ำสองรอบเนี่ยครับ
ก็ศูนย์ก็มาอีกนะแต่ว่า ยังมันบางตัวหนึ่งชัดไม่ไม่ชัดเลยตัวอีกตัวหนึ่งอ่ะ
โอ้แต่ว่าศูนย์เนี่ยมาแน่นอน
เป็นหกนี่เป็นอะไรไม่รู้นะตัวเนี้ยก็เลยยังไม่ชัดแต่ได้ว่าแต่ว่าหกมันชัดอยู่
โอ้ ต้องต้องรออีกคืนนี้อีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
คืนนี้จะดูว่าว่าตัวที่สามเนี่ยมันเป็นอะไรถ้ามัน มันตรงกันก็คิดว่ามัน จะมาเบิ้ลไม่มาแบบไหนกับหัวกับหางมันจะเดิมไหม
ปูมีโตมักบ่ค่ะ
แต่ตอนเช้าเหมือนเดิมอ่ะศูนย์เข้ามาเหมือนเดิมแบบเลขศูนย์หลักศูนย์หลักหก
ตอนนี้ปูปูมีโตสอบแล้วบ่ค่ะตอนนี้
ก็ยังแหละตอนตอนนี้ตอนเย็นนี่แหละทำนี่แหละ ทาชินกะที่กินเลย
โอ้วันวันนี้อาจารย์ก็เลยมาแจ้งข่าวก่อนว่า จะทำคืนนี้
เออคน บางคนก็โทรมาถามอยู่แต่ว่าเออคือดูที่ช่องไปแต่ว่าแต่ยังไม่แน่ใจเท่าไหร่คือถ้าทำคืนนี้ตัดสินว่าเช็คแล้วว่าโอเคเนี่ยเหมือนเดิมก็โอนนั่นเลย
โอ้
บัดนี้เลขทูบนี่เอาคือเก่าบ่ปู
เอกถูกบอดองถูกบ่
โอ้ เลขทูบนี่บ่เอาอันบ่ค่ะ
บอเลยถูกมัน เอาเหล็กง่ายเอาเหล็กง่ายไปเลย
โอ้เอาแต่เลขเชือกอย่างเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
เอาเสียเหล็กง่ายไปเลย
ครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่เราทำตอนกลางวันก็เอาไว้ก่อนใช่ไหมครับอาจารย์รอย้ำคืนนี้อีกรอบนึงก่อนเนาะว่ามันจะตรงกันไหม
มันก็ไว้ก่อนกลางวันก็ดูไว้ชมไม่เห็นมีเป็นสองหางเนี่ยสองหาง
ครับ
สองหางเผื่อบางคนโอ๊ยเสียดายนี่นะ เมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็เสียดาย
อืม ครับ โอ้
แต่ยังแต่ยังเห็นตรงตรงที่อยู่เลขอ่ะศูนย์ยังมาเหมือนเดิมอยู่
ศูนย์ยังมาเหมือนเดิมอยู่สวนศูนย์ยังไม่เปลี่ยนแปลง
บางที่ตรงไทยนะบางสุดท้ายอ่ะ
ศูนย์หยังอ้วน
ครับ ศูนย์อะไรครับปู่ครับศูนย์เก้าเหรอฮะ
ถึงเก้าถึงหกคุยกันนี่แหละ
ศูนย์เก้าศูนย์หก อืม
ตัวเดียวกันอยู่เป็นบางตัวหนึ่งตัวที่สามน่ะ
ครับก็จะย้ำคืนนี้ก่อนว่ามันจะมีศูนย์เก้ากับศูนย์หกไหมใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ใช่
ก็จะทำพิธีแบบเดิมใช่ไหมครับ
ก็จะเน้นเลยว่าใช่เน้นเลยทั้งบนทั้งล่างแหละ คราวนี้ตีมาเป็นตัวเลยเน้นเน้นเป็นตัวเลยไม่มีย้ำสองตัวย้ำย้ำสามตัวที่ล่างก็ล่างสองตัวไปเลยไม่เอาไม่เอาตัวไม่เอาตัวรองแล้ว
โอ้ก็คือว่าเอาแบบหางเดียวเลยใช่ไหมครับผม
ไม่เอาเลย
อืมวันนี้ก็จะแจ้งให้ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับเนาะ
โทรให้รู้โทรติดต่อเบอร์มาเบอร์ไลน์เนี่ยเบอร์ ผมก็ไม่ไม่ไม่เห็นไลน์
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์ อ่าเก้าห้า
ครับ
อ่า สี่เจ็ดเอ่อสี่แปดเจ็ด
ครับ
สองสามห้าสาม
ครับผม
อ่า
สามารถทักหาอาจารย์ได้
ก็หกสามศูนย์หกสามแปดสองสี่สามห้าศูนย์นั่นแหละ
เอาเอาช้าๆหน่อยครับอาจารย์ครับ
เอาเบอร์แรกอ่ะศูนย์หกสาม
ครับ
แปดสองสี่
ครับ
หนึ่งสามห้าศูนย์อันนี้เบอร์ต่ออีกเบอร์หนึ่ง
ครับผม ครับ
เป็นเบอร์อะไร อะไรของอาจารย์นี่แหละก็เบอร์
ครับผม โอ้ก็คือว่าคืนนี้อาจารย์จะทำพิธีย้ำอีกรอบนึงจะเป็นรอบที่สามใช่ไหมครับ
อ่า
ว่าจะตรงกันทั้งสองรอบไหม
อ่า อืม
แต่ว่าไอ้สองรอบที่ทำมาคือมีศูนย์ใช่ไหมครับอาจารย์
มีศูนย์ตลอด
มีเก้ามีหกมีมีมีด้วยไหมครับ
เลขหกและเก้าตีไปเลยตีกันนั่นแหละเลขหกและเก้า
โอ้แสดงว่ามีอยู่เนาะ
อืม
ครับ เอฟ ซี จะได้รอนะครับผม
บาง บางตัวนึงเนี่ยมันมัน มันจะเป็นเจ็ดหรือมันจะเป็นแปดสองตัวนี่แหละ มันยังบังกันอยู่เนี่ย
โอ้ แสดงว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับอาจารย์ต้องให้ผ่านคืนนี้ไปก่อนใช่ไหมครับ
คืนคืนนี้แต่แต่ทิ้งเลย
อืมหรือว่า เอฟ ซี รอดูที่ช่องก่อนเนาะอาจารย์เนาะพรุ่งนี้
ใช่
พรุ่งนี้กี่โมงครับผมจะให้โทรให้ผมโทรไปครับ
ทำเสร็จบางทีก็โทรคืนนี้เลยล่ะ
อืมจะโทรคืนนี้เลย โอ
ทำเสร็จแล้วก็ตอนเช้า
้ ครับผมเผื่ออาจารย์ทำกี่ทุ่มครับผม
เมื่อเริ่มหนึ่งทุ่มขึ้นไปอ่ะ
หนึ่งทุ่มขึ้นไปนะครับ
ก็คนก็มาคอมเมนต์หลายโทรมาเยอะ
โอ
โทร้โทรมาไปบ้านมีเบอร์ไลน์ก็เอาฝากเบอร์ไลน์ให้หน่อยนะเบอร์หนึ่งนะ
ครับผม
ศูนย์เก้าแปด
ครับ
เจ็ดแปด
ครับ
สองสามห้าสาม
อีกรอบนะอาจารย์
ศูนย์เก้าแปดสี่เจ็ดแปดสองสามห้าสาม
ครับผมเอาเผื่อ เอฟ
ปู่คมสามตัวตรง
ซี จะได้โทรหา ครับเผื่อ เอฟ ซี จะได้โทรหาเนาะ
เน้น สามตัวตรง
นะ
สองตัวก็ตรงเพื่อนหมดเนี่ย
<laughs> โอ้มั่นใจเลยอาจารย์ อืมอาจารย์ไม่นิมิตบ้างเหรอครับผมหลังจากที่เราที่เลี้ยงเลขเชือก
เขาไปมานี่ลำไปวันพระเขาโทรมาบอกเขาของเขาฝันเขาเห็นฝันว่าเขาบอกว่าเขาฝันว่าเนี่ย
อ่าอ่า
เขาเห็นไอ้ ปลาเนี่ยสองเออเขาไม่นะ เขามาให้ สองตัวเลยเนี่ย ก็เลยว่าเอา
เอาอะไรครับ
ฝันว่าเอาปลาเนี่ยมาให้สองตัวนี่แล้วก็แล้วนี้เขาเลยว่าไอ้คนนั้นน่ะ เขายอมมาให้ตายท้องกลมอ่ะ
ครับ
เชือกผูกคอท้องกลมมาอย่างนั้นเนี่ย ตายท้องกลมอีก
เขาจะเอามาให้เหรอครับอาจารย์
แต่เพิ่งเอามาได้มันเฮี้ยนแต่ท้องกลมนี่เนาะ
โอ้โหเชือกตายต้องกลมมาอีกแล้ว โอ้ย ก็คือเจ้าของเชือกฝันว่าได้ปลาสองตัวใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ฉันได้ตาสองตัวด้วยนี่ในสองตัวนี่แหละคือคือตอนไม่ชัดเมื่อคืนเนี่ยโทรศัพท์แกไม่ค่อยดีเลย
โอ้รอบก่อนก็ฝันว่าได้ยาง
อืม
ก็ตีเป็นศูนย์ใช่ไหมครับ
นี่มีศูนย์
ก็ศูนย์สามอ่ะเนาะ รอบนี้ก็ได้ปลา
ช่องมีกี่ช่องงั้นเหรอทางก็หมดเด้อ
ครับ <laughs>
ตรงนี้ครับ
ก็
สุดท้ายให้คนสุดท้าย
ครับผมโค้งสุดท้ายคือพรุ่งนี้เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่คือที่ว่าเน้นคือตอนค่ำนะคือว่ามันก็มาตัวมันสูงมาตัวเดิมมันแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตัวที่สาม
ครับ
สามมันบังอยู่อ่า แต่เน้นที่สามมันบังอยู่ว่าเป็นตัวอะไร
ครับ
ตัวที่สาม
คืออา
คิดว่า
อาจารย์ย้ำตอนนี้คือมีตัวไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ศูนย์กับเลขศูนย์กับหกเนี่ยมัน
ศูนย์กับหกศูนย์กับเก้านี่เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ใช่มาแต่ว่าตัวที่สองมันรู้ตัวอะไรบังทีนี้
ครับ อืมเอาไว้รอคืนนี้ดีกว่านะครับเนาะ จะได้ประหยัดงบได้อีกนะครับอาจารย์
อ่าเพราะว่าคนก็จะว่าโอ้ยทำไม ทำกลางวันคนก็ว่าทำกลางคืนเนี่ยอ้าว ทิ้งหางไปเลยคนที่ยังค้างคาใจก็ซื้อไปเลยตรงๆไป
ครับ
อืม
เดี๋ยวรอคืนนี้นะครับผม
เพราะว่า ว่าเขาจะบอกเราห้าครั้งเด้เขาจะมาช่วยเราเด้
ครับ อืม
แต่มันขึ้นชัดนะทำสองสามครั้งไอ้ศูนย์มาเหมือนเดิมน่ะ
ครับผม
ตัวอันนี้ก็ทำเอาน้ำใส่น้ำให้มันกระเด็นขึ้นก็เป็นศูนย์เหมือนเดิม
โอ
ทำบนน้ำบนเป็นศูนย์เหมือนเดิมไม่บน
้
ทำน้ำนิ่งก็เหมือนเดิม
ครับ แสดงว่ามีศูนย์เนาะอาจารย์เนาะงวดนี้เนาะ
ทุกครั้งทำมาก็เหมือนมันแหละ
ครับ เอาไว้รอตอนเย็นนะครับผมไว้รอคืนนี้นะครับให้อาจารย์ย้ำรอบที่สามนะครับถึงจะเป็นของแท้เนาะอาจารย์เนาะ
ผมก็ว่าอั้นหมดแล้วเนี่ยก็นั่นหมดแล้วเนี่ยอั้นหมดแล้วอาจารย์โทรมา
<laughs>
อั้นหมดแล้วหวยอั้นหมดแล้วเนี่ยเขาว่างั้น
ครับเดี๋ยวรอคืนนี้อาจารย์เดี๋ยวรอคืนนี้ชุดหนีอั้นเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า
<laughs> ครับครับต้องขอขอบคุณอาจารย์นะครับผมสำหรับชุดหนีอั้นคืนนี้ครับผมเจอกันครับ
สาธุ
ครับผม ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของปู่คมนะครับเลขเชือกหกศูนย์สามนะครับตอนแรกก็คิดว่าทำรอบเดียวคือจบนะครับผมที่ไหนได้อาจารย์บอกว่าต้องทำสามรอบนะครับว่าตัวเลขจะตรงกันไหมทุกครั้งอาจารย์ก็ทำสามรอบนะครับเอาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับคืนนี้อาจารย์จะทำพิธี เลขเชือกนะครับชุดหนีอั้นนะครับ เอฟ ซี ครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางแอดมินก็จะตามให้นะครับผม ครับมีตัวเลขของอาจารย์ก็มีอันนี้ไปก่อนนะครับศูนย์หก ศูนย์เก้านะครับ นี่นะครับศูนย์หกศูนย์เก้าไปก่อนเนาะ ตัวเลขมองเห็นไหมเนาะ ทีละกล้องก่อน ครับนี่นะครับศูนย์หกศูนย์เก้านะครับ แคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับยังไงก็มีตัวนี้นะครับ ครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ